ดูนี่มันจะ แย่งกัน
ล้วงเข้าไป
อืม
ผ่านแล้วหรอโอ้ยยังไม่ขาดแต่เขาเสียงปรบมือกับคุณหมออารันอีกหนึ่งครั้งแล้วก็แล้วกันครับในโอกาสนี้นะฮะ พ่อมันหน่อย มาเป็น
ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายจะไม่เคยพบเห็นการเผาช้างทั้งสองวิธี นอกจากที่นี่ เท่านั้น
ไม่ควายควาย
ก็ใช้เป็นพาหนะบรรทุกสัมภาระไปตามถิ่นทุรกันดารเป็นไกล แต่ยามศึก ก็จะถูกเกณฑ์มาบรรทุกเสบียงอาหาร
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราอยู่กันที่ ลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สามพราน
ก้มลงอีกก้มลงอีกก้มลงอีก
เอาขึ้นไป อุ้ย อ่ะทำด้วย ทำฮะ
เอาหัวลงมาดิ
เออ เดี๋ยวแป๊บนึง
อย่างเงี้ย กัดสิ หืม เนี่ย ทำอะไรอ่ะ
สแมัช แมส นั่งเรือ
หน้ามาหน่อย
จ๋อ
นี่ไงหน้าเลย
นี่อะไร ลิงกัง
มีดื้อด้วย ทองหยอด
ไหน
นี่ไงอยู่ในกรง
นี่อ่ะ
เกิดวันที่5
59อายุเท่าไหร่อ่ะ59มีทองหยด
ทองหยอด
ไปฝั่งนู้นดิ
ดูเงียบที่
อืม ชื่ออะไร พี่ทองหยิบ
ทองหยิบ
อืม
เดียวเล่นน้ำอยู่ด้วย
นี่ไง นี่ เงียบ ให้ตัวหนึ่งใช่ไหม
นอนอยู่
เออ เงียบเงียบเนี่ย
รู้ลอง
นี่ค่ะแม่ดู แล้วก็จะผูกข้างๆเข้าไปมันก็จะมีเอวมี สวยใส่วัยรุ่นกำลังใส่กันเลย
ลานแสดงช้าง สุขา ไปสุขาไหมไปดูสุขา <laughs> มันไงนั่นไงนอนนู่นเห็นไหม
นี่ไง อ้าปากรออาหารอยู่เลย
อืม โครงไก่
เพิ่งจะเห็นปาก
มันหลับเนี่ยนะ
เดี๋ยว เหมือนจะหลับกัน
หลับนั้นลืมตาอยู่นะ
เป็นตัวที่โชว์ ยังไม่หลับ
เหมือนโดนสตาร์ฟไปมาจ้ะเห็นไหม นั่นไงเห็นไหม
อือหือ
<laughs> หน่วยโดนสตาร์ฟไปแล้ว นี่ไงตัวนี้
อายุสตับอยู่ตรงไหน
จ๊ะอี
ชอบอ้าปาก
อืม เรียบร้อยหลับ
แล้วตัวใหญ่ที่สุดแล้วนะเนี่ย
ใช่เหรอ
มันจะใหญ่ที่สุด
หืม
มันเดี๋ยวมันเห็นมันขึ้นมา
อืมจะมาดูนี่ป่ะจ๊ะ
อายุนะวะ
อืม
ว้าย อุ้ย
มันจะมาแย่งกันนะ ลงน้ำลงน้ำ
ไม่ลงน้ำ มันที่เกียจ
ขึ้นมากินตรงนี้
ลงน้ำไป ตัวใหญ่มาไปแล้ว
ลงน้ำก็ไม่เห็น
นี่ไงไม่เห็นได้ไงมีตัวหนึ่งอยู่ข้างบน ลองนี่ นี่ละนี่ละ หลับ
เกลียดกิน
โอ้ยอีกจอมขี้เกียจ
ตรงนั้นมันอ้าปากอยู่
ข้างบนข้างบนไม่ไกล
โอ้
ลงน้ำหมดแล้ว อืม
อยู่ตรงนี้มันอยากกิน
หาย
ล้วงเข้าไปเลย
จระเข้เด็กก็มี
อืม
ขาดแล้วคุณหมอโอ้ยยังไม่ขาดไปขอเสียงปรบมือกับคุณหมออารันกันหน่อยนะครับผมขอบคุณมากครับ
จระเข้เด็ก
ครับผมฉากเมื่อสักครู่นี้ก็ยังอยู่ก็อธิบายง่ายๆครับฉากเมื่อสักครู่นี้ถ้าโดนกัดแขนขาดก็ไปโรงพยาบาลได้นะครับแต่ฉากต่อไปนี้ครับคุณหมอเราจะนำศีรษะและผมยัดเข้าในปากของจระเข้ครับฉากนี้ไม่ต้องพูดถึงโรงพยาบาลนะครับไปพูดถึงวัดกันบ้างนะฮะว่าคุณหมอเราอยากจะไปไหม แม่ คุณหมอขาดไหม ยังอยู่เอาให้ขาดดิ เอาไม่ได้เอาอีกครั้งหนึ่ง โอเคอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ยัดเข้าไปแบบนี้นะฮะ พอดีกว่าคุณหมอว้าวแต่ขอเสียงปรบมือกับคุณหมอบีบีกันนะครับผมขอบคุณมากครับ การแสดงเรายังไม่จบครับผมการแสดงนั้นยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับและสำหรับวันนี้แขกผู้ประกันชีวิตนะฮะต้องมีมาด้วยนะฮะ คุณหมอเราลงนอนแบบนี้ก็ผมหล่อเท่เล่ท่อกันเลยทีเดียวถ่ายรูปของเราไว้เยอะครับถ่ายกันไปครับสวยไม่สวยก็ลบทิ้งนะอย่าไปเก็บไว้ก็เปลืองความทรงจำโทรศัพท์คุณหมอไม่ได้มีความสำคัญอะไรอยู่แล้วอะ โอเคนะครับผมและสุดท้ายนี้นะแต่เรามีบางสิ่งบางอย่างจะกล่าวเพียงเล็กน้อยครับ
ครับผมว่าการหน้าการต่อไปคงได้พบกันอีกแล้ว
ครับผมว่าการหน้าต่อไปผมทีมงานไปเที่ยวเราจะได้รับใช้ของคุณเสือทุกคนครับ
เราก็ทำสวนสัตว์ด้วย ดูแต่ควาย วัว วัวแคระ เราก็ในน้ำด้วยจระเข้ด้วยนะ แล้วก็ช้างก็เดินไป แล้วก็เจอจระเข้ <laughs> สุรินทร์มาพี่ ฮะ อ๋อ อุ้ยอุ้ย แม่นวะ เจ <laughs>
มันต้องฝึกครับต้องฝึกเลี้ยงครับ
อืม
ยาวไปยาวไป ชื่ออะไรชื่อหลองชื่อคุณท้อง หลองหลองแล้ว ท้องจันหนู
ช้าง ผูกพันอยู่ในวิถีชีวิตของคนไทยมาเป็นเวลายาวนาน ในแผ่นดินสยามอันร่มเย็นเป็นสุข และมีเอกราชด้วยความเป็นไทยแก่ตนมาจนทุกวันนี้ ไม่อาจละเว้นการกล่าวถึงช้าง ว่าเป็นสัตว์ที่มีส่วนร่วมในการสงครามมาแต่สมัยโบราณ และช้างเผือก ยังเป็นสัตว์มงคล ที่สร้างเสริมพระบารมีและพระบุญญานุภาพขององค์พระมหากษัตริย์ไทย ก่อนจะออกไปจับช้างป่า พิธีเซ่นผีประกำ จะจัดขึ้นกลางลานบ้าน หมอช้างอาวุโส ที่มีประวัติในการจับช้างมากที่สุด จะได้รับยกย่องให้เป็นหมอเฒ่า หรือครูบา ถ้าไม่ใช่กรณีหลงทาง ย่อมหมายถึงว่า การนัดหมายครั้งสำคัญเกิดขึ้นแล้ว แน่นอน มีการฝึกฝนช้างมาแล้ว
คล้องหางมาจ้ะ
ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายจะไม่เคยพบเห็นการคล้องช้างทั้งสองวิธี นอกจากที่นี่ เท่านั้น
ตัวที่มันมีรอยอ่ะมันรู้ความ
ก็เขาสอนมาไง
แต่ก่อนนี้กับตัวอื่นไอ้ตัวที่มันมีรอยอ่ะ
มาแล้วพม่ามาแล้วอาจารย์
พี่แม่ตกใจ
พญาเมงลายมาแล้วพญาเมงลาย
วางอยู่แล้วจ้า
ใช่
นี่ไงมาแล้ว
บ้าไม่เคยเจอ
นะ เออตะกร้าด้วยลืมเตรียมตะกร้า
คือช้างอยู่ใหญ่ในร่มไม้ละ เชิญออกมาทำยุทธหัตถีด้วยกัน ให้เป็นเกียรติยศ ไว้ในแผ่นดินเถิด ภายหน้าไป ไม่มีพระเจ้าแผ่นดินองค์ใด ที่จะได้ยุทธหัตถีกันแล้ว คนไทย รู้จักฝึกช้างหัดช้างไว้ทำการสู้รบมาเป็นเวลานานแล้ว ยามสงบ ก็ใช้เป็นพาหนะบรรทุกสัมภาระไปตามถิ่นทุรกันดารไกลๆแต่ยามศึก ก็จะถูกเกณฑ์มาบรรทุกเสบียงอาหารและอาวุธยุทโธปกรณ์
งั้นตายด้วยกันมาจะ <laughs> ตายพร้อมกันนะ ไอ้พวกนี้มันตายช้าจัง
กระบวนช้างศึกในกองทัพช้าง ดูทรงไว้ซึ่งพลานุภาพที่น่าสะพรึงกลัว แต่กลับสง่างามเป็นที่สุด สมัยก่อนกรมช้าง เป็นกรมใหญ่สังกัดพระกลาโหม ช้างศึก เป็นช้างชนะมาร ที่ได้รับการฝึกฝนให้เข้าทำการรบ ปกติช้างเหล่านี้จะมีอาการซัก
หนู หนู ตา
เอาให้หมดเลยมาใช่ ลองกินเก่งไงตัวเล็กเนี่ย เอาใจตัวเล็กมันกินเก่งไงเนี่ย ยิ้มหน่อย <laughs>
เดี๋ยวนะคะ
ยังอีก
ปากมันใหญ่มากเลย นี่
ปลาธรรมดาเนี่ยมันอ้วน
หรือเหมือนปลาหมอที่ไอ้ป้าอีเลี้ยง
นิ่นคนนึง
ไม่ใช่ไอ้นั้นปลามันหัวใหญ่ น้องมันเห็นเหลือง มันเห็นเหลือง
ตัวเล็ก ไอ้หนูไอ้หนู
มันเห็นเราดู เห็นไหมเห็นเราเดินมา
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม